สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตาม กาแฟกับลุงคอฟฟี่นะครับ พบกับ กาแฟลุงคอฟฟี่นะครับ กาแฟหน้าตาจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลย กับ กาแฟนะครับ ถ้าชอบ นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะรู้สาระ มีอะไรที่น่าสนใจ นะครับ นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราว นะครับ สำหรับ ลุงก็จะมาสาธิต นะครับ เมนูหนึ่งนะครับ จ้ำบะนะครับพอดี เมื่อ2 วันก่อนมีลูกค้าสั่งนะครับผม นะครับ ต้องผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับที่ถึงจะรู้จักเมนูนี้นะครับ นะครับ จ้ำบะครับ นะครับ คุณอยากรู้ไหมครับจ้ำบะคืออะไรนะครับ นะครับผม เด็กต่ำกว่า18ก็ดูได้นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับผม สำหรับเมนูนี้นะครับ ถ้าอยากรู้ก็ เข้าไปดูกันเลยนะครับผม นะครับ ครับมาดูกันครับ จ้ำบะคืออะไรนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ นะครับ จ้ำบะนะครับผม นะครับ น้ำหวานเฮลูบอยนะครับ50 ml นะครับผม นะครับ สำหรับสูตรผสมนะครับ จ้ำบะ ก็คือโอเลี้ยงจ้ำบะนะครับผม นะครับ น้ำหวานเฮลูบอย50 ml นะครับ นะครับ แล้วก็ นะครับผม บางท่านก็ไม่รู้นะครับว่าจ้ำบะคืออะไรนะครับ จ้ำบะก็คือนะครับ โอเลี้ยงจ้ำบะครับ ส่วนผสมก็นะครับ ส่วนผสมก็มีน้ำแดงเฮลบอยนะครับผม 50 ml ใส่เลยนะครับผม ครับ แล้วก็ตามด้วย นะครับน้ำกาแฟอีกนะครับ 50 ml นะครับสำหรับ คนที่ไม่ชอบแบบขมมากนะครับผม ครับ ถ้าคนชอบขมมากก็ นะครับ เข้มข้นนะครับ เข้มข้น ก็ นี่เลยครับผม 150 ml นะครับผม ใส่เลยครับ นะครับผม เสร็จแล้วครับผม นะครับ จ้ำบะก็นี่ ครับ โอเลี้ยงใส่น้ำหวานเฮลบลูบอยครับ ที่เขาเรียกว่าจ้ำบะก็โอเลี้ยงจ้ำบะนะครับ สำหรับ สูตรนี้ คุณก็สามารถ นะครับเอาไปดัดแปลงประกอบอาชีพได้นะครับหรือจะทำทานเองก็ได้นะครับโอเลี้ยงจ้ำบะครับ นะครับผมนะครับ ทีนี้ก็มาดู โอเลี้ยงธรรมดานะครับผม โอเลี้ยงธรรมดา นะครับ โอเลี้ยงธรรมดานะครับผม ก็ น้ำตาล2ช้อน นะครับ2ช้อนแกงมูนๆนะครับสำหรับโอเลี้ยงนะครับผม นะครับ2ช้อน แกงมูนๆนะครับผม แล้วก็เติมด้วย น้ำกาแฟอีกนะครับ200ครับผม สำหรับโอเลี้ยงนะครับผม นะครับ เดี๋ยวสูตรจะขึ้นไว้ท้ายคลิปนะครับขอให้คุณ เข้าไปดูและดูให้จบนะครับผม นะครับ อันนี้ โอเลี้ยงนะครับผมโอเลี้ยง ก็ ต้อง หวานมันเข้มข้นนะครับ นี่ครับผมโอเลี้ยง นะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ โอเลี้ยงนะครับผม นะครับผม อันนี้น้ำโอเลี้ยงนะครับ อันนี้ โอเลี้ยงจ้ำบะนะครับผม ครับ อย่างนี้ครับ ก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ลุงคอฟฟี่ด้วยนะครับผม นะครับ สวัสดีนะครับผม